สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮามาแถวอันประตู๋เจียงใหม่นะครับ หนตางตี้จะออกไปตางพิพเนตร อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเฮามาเถิงตรงแยกนะครับ เฮาแยกไปตางซ้ายนะครับ แยกไปตางซ้าย เลี้ยวไปตางซ้าย เลี้ยวไปสักหน้อยนะครับ ไปต๋ามถนนนี่นะครับ เฮาก็จะหันว่าจะมีแยกแหมเนาะครับ จะมีแยกแหม แยกซ้าย แยกขวา เฮาก็ไปตางซ้ายเหมือนเดิมเนาะครับ บ่ต้องไปตางขวานะครับ ไปตางซ้าย เฮาจะผ่านชุมชนวัดธาตุคำนะครับ หันป้ายชุมชนวัดธาตุคำเลยไปแหมสักหน้อยนะครับ สังเกตว่าแถวๆ ตางซ้ายมือนะครับ จะมีพระธาตุอยู่นะครับ เป๋นพระธาตุตี้มีรูปร่างน่าสนใจ๋นะครับ ถ้าดูไปตางบนเนี่ยจะหันว่าตั๋วองค์พระธาตุเหมือนกับเป๋นดอกบัวตูมนี่นะครับ ซ้ำพ่องก็ฮ้องว่าเป๋นพุ่มทรงข้าวบินอย่างนี้นะครับ ตี้นี่เปิ้นฮ้องว่าเป๋นวัดธาตุก๋างนะครับ เป๋นวัดธาตุก๋าง ซึ่งอันอยู่ระหว่างประตู๋เจียงใหม่นะครับ กับประตู๋ก้อมนะครับ ก็เลยว่าเป๋นวัดธาตุก๋างหรือวัดก๋างเนี่ยนะครับ อยู่ก๋างระหว่างประตู๋เจียงใหม่กับประตู๋ก้อมเนาะครับเนาะ จากนี้นะครับ เฮาก็ไปต่อนะครับ ไปได้สักกำเนี่ยนะครับ เฮาก็จะหันวัดอยู่ตางขวามือนะครับ แล้วก็จะมีรูปปั้นสิงห์นะครับ เป๋น โอ้ สิงห์ตั๋วจั๊ดใหญ่สีขาวเลยนะครับ จื้อว่าวัดยางกวงนะครับเนาะ วันนี้เฮาจะมาวัดยางกวงนะครับ กับว่าวัดพระเจ้าแสนแส้วนะครับ ไปครับ ไปกับ gotrivogo เหมือนเดิมครับ ลุงตีมาโวเหมือนเดิมเนาะครับ ตัดนี้นะครับ ดูเหมือนเป๋นประตู๋เนาะครับ แต่เฮาผ่านป้ายตรงนี้มาก่อนนะครับ ผ่านประตู๋ตรงนี้มาก่อน ผ่านป้ายวัดยางกวงอันจั๊ดใหญ่นี่มาก่อนนะครับ เฮาก็จะหันว่ามีอันซุ้มประตู๋โขงอยู่เนาะครับ ซุ้มประตู๋โขงนี่ผมเดาเอาว่าน่าจะเป๋นซุ้มเก่าตี้บูรณะขึ้นมานะครับ เพราะว่าดูต๋ามฮีตแล้วเปิ้นซื่อกับพระวิหารเนาะครับ ตัดในนี่ก็จะมีประวัตินะครับ เป๋นป้ายประวัติของวัดยางกวงอยู่นะครับเนาะ เปิ้นก็ว่าวัดยางกวงร้าง ประตู๋นี่เดาเอานะครับเนาะว่าคงบูรณะขึ้นใหม่ เพราะว่าวัดแห่งนี้เกยถูกทิ้งร้างมาก่อน อย่างตี้ป้ายเปิ้นว่านั่นนะครับ เตียวเข้ามาผ่านประตู๋โขงมานี่นะครับ เฮาก็จะหันว่าตางขวามือนี่นะครับ จะมีหอเสื้อวัดนะครับ เปิ้นแป๋งหอเสื้อวัดไว้อย่างงามนะครับ อย่างจัดงามเลย คือว่างามแบบเรียบง่ายนะครับ มีตางขึ้นมีหยังนะครับ บ่ได้ยั้วเยียะนะครับ เป๋นโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมตี้เรียบง่าย แล้วก็มีความฮู้สึกตางล้านนาหรือตางเหนืออยู่นะครับเนาะ มันค่อนข้างจะร่วมสมัยครับ แต่ว่าสิ่งที่ชอบใจ๋คือความเรียบง่ายแล้วก็ความสะอาด เฮาสามารถไปไหว้ไปสาได้นะครับ จากจุดนี้นะครับ ประตู๋โขงนี่ ถ้าเฮาดูไปตางซ้ายมือนะครับ ก็จะหันว่ามีต้นศรีมหาโพธิ์นะครับ เป๋นต้นโพธิ์ขนาดใหญ่เลยนะครับ หื้อเงาร่มครึ้มนะครับ อันนี้เปิ้นก็ว่าเป๋นจุดตี้น่ามาแอ่วมาท่องเที่ยวมาดูมาสักการะจุดนึ่งของวัดนี้นะครับ เป๋นศรีมหาโพธิ์นะครับ ใต้ต้นโพธิ์นี่ก็มีรูปปั้นหลวงปู่ดู่นะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปองค์สีทองนี่ตั้งอยู่ครับ อย่างน้อยก็มาไหว้มาสาหลวงปู่ดู่ มาไหว้มาสาพระพุทธรูปได้นะครับ ปิ๊กมาครับ เอาเตียวต่อเนาะครับ เตียวไปซื่อไปก็จะเป๋นพระวิหารโบราณนะครับ ส่วนตางขวานี่ก็จะมีพระธาตุองค์จัดใหญ่ตั้งอยู่นะครับ สีขาวเนาะครับเนาะ เตียวไปก่อนครับ ไปดูพระวิหารก่อนเนาะครับ พระวิหารตี้หันนี่ก็ถ้าจะเป๋นก๋านสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ สร้างแล้วก็ครอบทับลงไปบนพระวิหารหลังเก่านะครับ ตี้พังทลายไปเนาะ ต๋ามกาลเวลา เป๋นพระวิหารหลังใหญ่เหมือนกั๋นนะ เปิ้นแป๋งไว้แบบว่าโล่งๆ โปร่งๆ นะครับ แต่บนพระวิหารนี่ก็ยังมีพระพุทธรูปโบราณนะครับ เป๋นของดั้งเดิมตั้งอยู่อย่างสดสวยงดงามเลยนะครับ เปิ้นบอกว่าเป๋นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้นะครับ เป๋นจุดนึ่งของจุดท่องเที่ยวของวัดเปิ้นนะครับ ดูไปเปิ้นก็ตกแต่งจัดงามเลยนะครับ หลวงพ่อองค์นี้ก็หน้าต๋าเมืองๆ หน่อยเนาะครับ โอ้ หูเปิ้นยานจัดงามครับเนาะ แต่ตี้น่าสังเกตก็คือว่าตังหลังนะครับ ยังเหลืออยู่เนาะ องค์พระพุทธรูป แล้วก็ลวดลายตี้ตกแต่งตังหลังนี่นะครับ เป๋นลวดลายอย่างงดงามเลยนะครับ กึ๊ดว่าน่าจะมีคุณค่าเป๋นอย่างมากทางด้านนั้นประวัติศาสตร์นะครับ ทางศิลปะประวัติศาสตร์นี่นะครับ นอกจากอันองค์พระพุทธรูปตี้ได้รับก๋านบูรณะแล้วนะครับ เฮาก็จะหันว่ายังคงมีลวดลายตี้เหลือบางส่วนนะครับ หื้อเฮาสามารถศึกษาได้ตรงแต้นตรงฐานเปิ้นนี่นะครับเนาะ โดยเฉพาะบางส่วนของฐานนะครับ ก็พังไปนะครับ เปิ้นก็ยังเหลือร่องรอยไว้หื้อหันนะครับ ว่าอันเก่านี่เปิ้นทำไว้อย่างใด เอาดินเอาเศษอะหยังของก๋านก่อสร้างมาใส่ไว้ตังในอย่างใดอี้นะครับ ตังหน้าก็มีแต้นปราสาทนะครับ ส่วนตังเหนือนะครับ มาตังเหนือหน้อยนะครับ ของแต้นพระเจ้าองค์นี้นะครับ ก็จะยังหันว่ามีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ของลวดลายนะครับ ลวดลายก็เป๋นลายดอกบัวบานนะครับ ประดับกระจกจืนนะครับ เป๋นกระจกสี กระจกจืนสมัยก่อน ลายงามนะครับ โอ้ อ่อนช้อย อันนี้มีคุณค่ามากครับ โจคดีตี้ยังหลงเหลือไว้หื้อเฮาได้ดูได้ชมนะครับ สำหรับลายหมู่นี้ก็มาเป๋นแม่ลายของคนสมัยใหม่นี่นะครับเนาะ ดูโดยรวมนะครับ ก็จะเห็นว่าเปิ้นตั้งใจ๋หื้อพระวิหารตี้สร้างมาใหม่ครอบไปเนี่ย หื้อเห็นว่าอันนี้เป๋นของตี้สร้างมาใหม่นะครับ แต่สร้างบนฐานของเก่านะครับ อยู่บนครอบของเก่าไว้ วันนี้เฮามาเถิงนี่แล้วเฮาก็มาทำนุทำบำรุงนะครับ บำรุง ทำบุญนะครับ กับวัดกับวาเนาะ เพราะวัดวาก็ต้องอาศัยก๋านทำนุบำรุงนะครับ ก้าน้ำ ก้าไฟ ก้าอาหารนะครับ ก้าก่อสร้างต่างๆ นะครับ ก็จ้วยกั๋นทำนุบำรุงไปนะครับ คนเล็กคนน้อยก็ยังดีครับ เตียวลงจากวิหารเก่านี่มานะครับ โอ้ นาคเปิ้นก็จัดงามนะครับเนาะ จะเห็นว่าบริเวณก็เรียบร้อยสะอาดดีนะครับ ชอบใจ๋วัดเวลาตี้มีบริเวณตี้เรียบร้อยสะอาดนี่นะครับ ก็ลงจากวิหารเฮาลองเตียวไปตังใต้นะครับ ตังใต้เฮาก็จะหันว่าจะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองตั้งอยู่นะครับ โอ้ เด่นเป๋นสง่าของวัดเลยครับ แล้วก็ด้านหน้าพระพุทธรูปนั้นก็จะมีรูปปั้นพญามังรายนะครับ เป๋นผู้สร้างเมืองเจียงใหม่นะครับ ตั้งอยู่เนาะ เฮาก็มาไหว้มาสาพญามังรายได้นะครับ ณ จุดนี้ หลังพญามังรายนี่ก็จะเป๋นอันมีซุ้มนะครับ มีซุ้มประตู๋โขง ซึ่งตังหลังเปิ้นทำเป๋นห้องกว้างๆ ก็เดี๋ยวเฮาก้อยไปกอยนะครับ ว่าเป๋นอย่างใด ต๋อนนี้เฮาจะขึ้นขั้นไดไปดูอันพระองค์ใหญ่ๆ ตังบนก่อนนะครับ จะไปลืมนะครับ ถอดเกิบก่อนเน้อ ขึ้นมานะ เตียวขึ้นมาตังบนนะครับ บ่ปออิดเต้าใดนะครับ บันไดบ่กี่ขั้น เฮาก็จะหันพระเจ้าจัดงามนะครับ เปิ้นฮ้องว่าพระเจ้าแสนแส้วนะ แสนแส้ว ก็ว่าอันความหมายของแสนแส้วเนี่ย แส้วมันก็คืออันหมายถึงสลักนะครับ แส้นะเนาะ คนเมืองบางคนเขาว่าเป๋นแส้นะ เป๋นสลัก เป๋นแสนเลยนะครับ ตี้จะเอามาใส่ไว้ในองค์พระ เวลาองค์พระมาประกอบ เปิ้นหล่อมาเป๋นชิ้นๆ แล้วก็มาประกอบกั๋นเนี่ยนะครับ ใจ๊สลักเป๋นแสนปู้นนะครับ หรือใจ๊แส้เป๋นแสน องค์นี้ก็น่าจะแป๋งมาใหม่นะครับ ซึ่งทดแทนองค์เก่า ซึ่งองค์เก่าเนี่ยมีเหลือเป๋นบางส่วนนะครับ น่าจะเป๋นส่วนพระพักตร์เปิ้นนี่นะครับ เก็บไว้ตี้พิพิธภัณฑ์เจียงใหม่ปู้นนะครับ ซึ่งเกยถูกอัญเชิญไปไว้ตี้กรุงเทพฯ นะครับ สำหรับองค์เก่านั่นนะครับ แล้วก็สังเกตจะมีหมุดอันตอกตี้ปากไว้นะครับ ต๋ามประวัติ เปิ้นบอกว่าหื้อหวยเก่งล้ำไปจ๋นนั้น คนตางกรุงเทพฯ นี่เปิ้นเอาสลักมาตอกปากไว้นะครับ โอ้ย คนอย่างอั้นล้ำเหลือเนาะ สลักมาตอกพระเจ้าได้เนาะ บาปกรรมแต๊ๆ แต่ว่าก็ได้เอาปิ๊กมาไว้ตี้เจียงใหม่เหมือนเดิมนะครับเนาะ แต่อยู่ตี้ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจียงใหม่นะครับ องค์ใหม่ตี้แป๋งมานี่ก็งดงามบ่แป๊กั๋นนะครับ แล้วก็ทำมาได้ประมาณจะเต้าเดิมแล้วนะครับเนาะ ก็เป๋นสีสง่าของบ้านเฮาขึ้นมาแหมเตื้องนะครับ ลงจากบริเวณพระพุทธรูปแสนแส้นี่มาดูห้องตังในนะครับ พระพุทธรูปของเฮาก็งามแล้วนะครับ มาดูห้องตังลุ่มนี่มีอะหยังเนาะ ซุ้มประตู๋โขงนี่ก็จัดงามนะครับ มีฮูปพระสีวลีตั้งอยู่ตังบนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องตังในเนาะ เตียวเข้ามาดูตังในก็จะหันว่ามีอันฮูปเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับ อยู่ก๋างห้องนะครับ ตังซ้ายตังขวาก็มีฮูปปั้นอะหยังหลายอย่างนะครับ เป๋นมีฮูปปั้นพระเจ้าตากสิน มีฮูปปั้นอันพระนเรศวรอย่างนี้หลายอย่างนะครับ เอามาหื้อไหว้สาได้นะครับ เป๋นบรรพชนของเฮาเนาะครับ ส่วนตังหลังนะครับ ตังหลังนี่ก็จะมีฮูปเขียนเป๋นพญานาคสีดำกับสีขาวนะ ถ้าเป๋นฝรั่งเปิ้นก็จะฮ้องว่า positive negative นี่นะครับเนาะ อยู่ก็เขียนไว้ตึงตี้ฝาผนัง เขียนไว้ตึงกองหลวงนะครับ เปิ้นอาจจะเป๋นสัญลักษณ์ของพญานาคอะอย่างนี้นะครับ จะมาไหว้มาสาก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาไหว้มาสาเจ้าแม่กวนอิม ตังในก็เย็นดีเนาะครับ ก็มานั่งเล่นม่วนๆ ก็ตึงได้สงบเงียบนะครับ ก่อนออกไปเฮาก็จะหันว่าตั๊ดประตู๋นี่นะครับ มีลายเมืองเฮานะครับ แต่เป๋นฮูปยักษ์ แต่เป๋นยักษ์เจ๊กนะครับ <laughs> ยักษ์จีนนะครับ มีหนวดมีเครานี่นะครับ ก็น่าดูไปแหมอย่างเนาะ ออกจากอันบริเวณลานรูปปั้นพญามังราย เฮาเดินย้อนไปตางเหนือแหมเตื้องนะครับเนาะ ไปหน้าอันพระวิหารแหมเตื้อง ซึ่งเฮาละกั๋นไว้ตะกี้ว่ายังบ่ไปเตื้อเนี่ยนะครับ เฮาย้อนมาเฮาก็จะหันว่า ตั๊ดนี้จะมีพญานาคสองตั๋วนะครับ แล้วก็ตังบนก็จะมีอันพญาสิงห์อยู่แหมสองตั๋วนะครับ พญานาคนี่เป๋นพญานาคปากนกแก้วนะครับ สีขาวจัดงามนะครับเนาะ เตียวขึ้นมานะครับ เตียวขึ้นมาบนลานพระเจดีย์ก็กว้างนะครับ สะอาดเรียบร้อยนะครับ ชอบใจ๋ตรงความสะอาดนะครับ ขอย้ำนะครับ ลานพระธาตุกว้างนะครับ มีศาลาลายตึงสามด้านเนาะ ศาลาลายนี่ก็ถ้าเตียวเข้าไปดูนะครับ ก็จะหันว่ามีพระพุทธรูปเรียงกั๋นเป๋นแถว เปิ้นฮ้องว่าพระพุทธเจ้า 28 พระองค์นี่นะ ผมก็บ่ตันได้นับสักกำว่ามี 28 องค์ก่อนะครับเนาะ แต่ว่าสังเกตว่าแต่ละองค์เนี่ยก็จะมีอันพุทธลักษณะแตกต่างกั๋นออกไปนะครับ บางองค์ก็นั่งมีตาลปัตร บางองค์ก็ยกมือประทานพรอย่างนี้นะครับ ก็แต่ละองค์ละองค์ก็เรียงกั๋นไปนะครับ น่าจะมี 28 องค์เนาะ เพราะว่าเปิ้นบอกว่าเป๋นพระพุทธเจ้า 28 พระองค์นะครับ ก็มีป้ายจื้อบอกตวยนะครับ แตกต่างกั๋นไป เฮาก็มาอยู่ในอันศาลาลายนี่นะครับ ดูอันพระธาตุนะครับ ก็จะหันว่าพระธาตุเนี่ยเป๋นซุ้ม เป๋นทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ตั้งอยู่บนฐานแปดเหลี่ยม แล้วก็มีซุ้มแปดเหลี่ยมอยู่ตังบน มีพระเจ้าอยู่นะครับ แล้วก็ตั้งอยู่บนฐานแปดเหลี่ยมตังลุ่มเหมือนกั๋นนะครับ เป๋นจั๊นเป๋นเจิงกั๋นลงมาอย่างนั้นนะครับ มีอันสัปทนตั้งตึงสี่มุมเนาะครับ เพราะว่าเป๋นพื้นที่ของพระธาตุ เปิ้นจัดเป๋นพื้นที่ไว้ตรงก๋างเลยนะครับ แล้วก็มีสัปทนอยู่ เตียวดูอันพระพุทธเจ้าตึง 28 องค์นะครับ มานั่งหื้อมันเย็นอกเย็นใจ๋แถวนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าตั๊ดนี้เวลาเฮานั่งนี่ก็จะมีลมมาเย็นๆ เบาๆ นะครับ ก็ม่วนใจ๋ มีเสียงกระดิ่งดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ วัดแล้วก็กำสอนในศาสนาเนี่ยครับ เป๋นตี้เปิ้งเนาะ ของทั้งก๋ายและใจ๋สำหรับคนเฮานะครับ เวลามีตุ๊กข์ฮ้อนก๋ายใจ๋ก็เข้ามาในวัดมาพักมาผ่อนนะครับ พักก๋ายพักใจ๋นะ สักว่างสักกำหื้อมัน มีความสุขนะครับ ก๋ายก็ได้พักผ่อน ใจ๋ก็ได้พักผ่อน อยู่กับความสงบเนี่ยครับ ความตุ๊กข์มันก็จะคลายไปนะ พอความตุ๊กข์มันคลายไป เฮาก็พร้อมตี้จะดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ หื้อมันเป๋นสุขได้ แล้วก็ได้เฮียนฮู้ว่าเฮาได้ผ่านความตุ๊กข์ เวลาผ่านความตุ๊กข์แล้วมันก็จะมีความสุขขึ้นมาจะอั้นนะครับเนาะ ประสบการณ์ชีวิตตี้มันผ่านเฮาไปนับแสนนับล้านเนี่ยนะ ก็เหมือนกับสลักนับแสนตี้คอยร้อยรัดเฮาเนี่ย หื้อเป๋นมนุษย์ตี้ได้สมบูรณ์นะครับ เหมือนตี้พระเจ้าเปิ้นก็มีแส้เป๋นแสนแส้นะครับ เปิ้นก็แป๋งไว้หื้อดูเนาะครับเนาะ ก็ขอความสุขสวัสดีมีกับทุกท่านนะครับ จาก Loongtrivo ครับ สวัสดีครับ